ไหนเบิ้งอืมไปคุกอะไรมา
เหม็นอีหลี
เหม็น
มื้อคืนมื้อคืนตอนมายังหอมหอมอยู่เลย
อุ้ยบางไหนแม่ก็ยังนอนอยู่นี่อยู่แหมนอนหอมอยู่แหมไปทำอะไรมา
แสดง
ไปนอนทับอะไรมา
ย่างไปคลุก บ่ขี้ไก่กือเน่าอิหยังกับอิหยังเน่าเน่าอ่ะ
ฮะ ขี้ขยเดียนเน่าแท้ๆ
กบเน่า กบเน่าอิหยังเน่าอ่ะ
ขอโทษ ขอโทษ
เหม็นมากเลย
บ่ยอมขอโทษ นี่ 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 ชอบสกปรกใช่ไหม
โอ้ย
ฮะบ่ต้องเลยบ่หักแล้ว
หนูก็ขอโทษอยู่แต่หนูให้มือไม่ได้
ที่มาหาเรื่องให้เฮ็ดงานให้เฮ้
หนูให้มือไม่เก่ง
มันเพิ่งอาบแม่น้ำแหม่
หนูก็รู้อยู่แต่ว่าอย่า
ขอมือขอโทษ
อ๋อขอโทษอย่างนี้มันก็ตาขอโทษหนูนะยาย
บ่อยากขอโทษเด้ขอโทษเลย
โอ้
ขอโทษ
หนูเสียใจแล้วเนี่ย
มึงดูมึงดูไม่รักแล้ว
ทำไมอ่ะ
เหม็นสกปรกชอบจังเลยนะสกปรกเนี่ย
โอ้ยายยายก็รู้ว่าหนูชอบอะไรที่มันสกปรกสกปรกอ่ะยายก็แทนที่จะดูแลหนูดีๆยายก็ปล่อยให้หนูไปเดินน่ะ
โอ้มึงยางไปข้าวเดียวนึงว่างันน่ะ
แล้วยายว่าหนูนะหนูก็เสียใจนะ
แกโดนตีเนี่ย กลัวไหม
โอ้ยหนูก็ชอบกินเหม็นๆหนูไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรหอมอะไรเหม็นหนูเข้าใจว่ามันหอมอ่ะแล้วยายมาว่าหนูว่าหนูเสียใจน่ะก็รู้ว่าเพิ่งอาบน้ำแต่อาบใหม่ก็ได้
ฮะ เออพี่น้อง เห็นอีหยังเน่าๆบ่ได้ไปนอนคุกเอา
คือเป็นจั่งซั้นวะ
เป็นหยังคือเป็นจังสั้น
อาบใหม่ก็ได้ขนหนูก็ยังสวยเงางามสุขภาพดีเหมือนเดิมนะเพราะหนูกินคานิว่านะยาย
อาบใหม่ใครทำงานหืม
ก็ยายยายว่าหนูน่ะ
หืม
หนูเหม็นตรงไหนยายพูดมาหนูเหม็นตรงไหน
เนี่ย มันนอนทับอีหลีเหรอบาดเอ้ยเก่ง
หนูเหม็นตรงคอก็หนูชอบหนูก็ต้องซักไซสิยายก็เออ
มันย่างไปใส่วังหันแม่เห็นมันย่างเข้าบ้าน
บ่ บ่แม่ปล่อยลงพื้นแล้วเก่งก็เห็นมันย่างดมนั่นดมนี่นึกว่ามันปวดขี้ปวดเยี่ยว ตอนแรกจะวางไว้เทิงเตียง
ไปพุ่นอยู่แม่นปะ
แม่น
แท้ๆเลย ไปนอนทับอะไรมา
ก็
ฮะ ฮะ
โอ้เสียใจแล้วทำไมยายว่าหนูยายก็สอนหนูดีๆหน่อยสิโอ้เนี่ย
โอ้ยน้ำตาไหลบ่จริง
ไหลเราให้เราก็ต้องมาว่าเลยยายน่ะ เสียใจแล้วเนี่ย
ไปเลย กลับอุดรไปเลย
โอ้เมื่อคืนหนูหลับหลับๆอยู่ก็เอาหนูมา
ตาหัวมัน
ยายน่ะ แล้วก็ว่าหนูหนูก็เสียใจนะ เหม็นก็อาบน้ำให้หนูไม่ต้องมาว่า
ไปเลยกลับอุดรเลย
โอ้ยยายเสียใจร้องไห้แล้ว
ไม่รัก
โอ้ถ้ายายหนู
อุ้ยขอโทษ
ยายไม่รักหนู
ยายก็อยากรักอยู่แต่ว่ายายเหม็นเนาะ
แล้วยายจะให้หนูทำยังไงก็มันเหม็นไปแล้ว
ไปอาบน้ำเองเลย
โอ้อาบได้หนูก็ไม่ใช่หมาสิ
บีบน้ำตา เบิ้งพี่น้องมันบีบน้ำตา เบิ้งโลด
โอ้
วิ
เห็นบ่มันบีบน้ำตาน่ะ
โอเลยเจ้า เจ้าโอแล้วเจ้า
เห็นบ่น้ำตา
เจ้าโอแล้วเจ้าจั่งพาไปอาบน้ำเลย
บ่พูดอะบีบน้ำตา อุ้ย
บีบให้หลับ
บีบน้ำตาจะเห็นมันไหล
ไม่ได้บีบน้ำตาหรอกหลับ
ขอโทษ
ขอโทษค่ะยายค่ะข้าท่าขอโทษหนูเป็นอย่างนี้
จะไม่ทำอีก
ไม่ไม่ไม่รับปาก
จะไม่ทำอีก
ไม่
โอเค
ไม่รับปากนะคะ
จำไว้
จำแล้วค่ะ
เล่นตกกระปรกจะตี
โอ้ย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 โอ้ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวโทษขอโทษ
โอ้ยายเลยหยุดเลิกด่าเถอะ
ไปเลยอาบน้ำ
อาบน้ำยังไม่เป็น
อาบเอง
ไม่เป็น
บ่ต้องมารับบ่ต้องมารับ
โอ้ยายนี่ก็ดุอ่ะ
หลับแล้วด่าจนหลับสำนึกผิดแล้ว
เบิ่งมันนอน
เหม็นมากเลยไปอาบน้ำซะแม่จำไหม
จังสั่นแล้ว